ถ้าจำไม่ผิดอยู่อำเภอเมืองเหมือนกันนี่แหละ ดูรูปร่างสัดส่วนหน้าตาเนี่ยโอ้โห
โอ้ทอกันเป๊ะ
ภายละเมืองเคืองกันเหมือนกัน ต่อยกันสามยกนะครับมวยคนนี้ รักยังไงชอบยังไงต้องพิจารณาให้ดี หลังจากมวยคนนี้ต่อยเสร็จบรรยากาศมวยหญิงคู่หนึ่ง เพชรอาทางด้านนาจา
ซุปเปอร์ทีพบ
ชิดชนยิม
แสบสนิทซุปเปอร์ทีแสบสนิท
กับทางด้านของ เพชรสองทองพูนสปอร์ตขอให้เตรียมตัวเรียบร้อย อยู่ในสภาพพร้อมชกไว้เลย
เล่นเจ้าของไปแล้วไป
หลังจากมวยหญิงต่อยเสร็จฝากประชาสัมพันธ์ไปยังทางด้านของเสียคิว เสียดิว ชิดชนยิมกับฟาเลน บอลเมืองโบราณด้วยนะครับแต่งตัวเรียบร้อย ยกที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง
จับตีเลยที กระทุ้งคางกระทุ้งคางเจ๊กระทุ้งคางเจ๊ ลูกเดนนาเนี่ยกระทุ้งคางเจ๊ เออ
หมดยกที่หนึ่งครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคนสุดท้ายวันนี้แม่อีกไม่นานเกินรอ ว่าใครจะได้ไปต่อ แล้วก็มีแววส่อแววที่จะเป็นแชมป์ของสนามมวยมาตรฐานสนามมวยชิดชนคาเฟ่ตรงนี้ ในมวยรอบทัวร์นาเมนต์ รุ่นพิกัดน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลกรัม หรือภาษามวยเขาบอกว่าร้อยปอนด์ร้อยวิชานั่นเอง หลังจากมวยเขาได้ต่อยเสร็จก็จะเป็นนาจากับเพชรสอง ติดตามด้วยทางด้านเสือดีโอฟาเดช แล้วก็มีเพชรลลิตาคิดชนสานิตฟาร์มไทยไทย อยู่ในสภาพของตัวไปเลย เดี๋ยวก็ครับเดินทางมาถึงยกที่สองแล้ว สำหรับมวยคู่นี้ครับ ลูกหลานนักชกจากเมืองอุดรทั้งคู่ครับมุมแดงนี่ซุปเปอร์ที น้ำเงินนี่ จากค่ายมวยมาตรฐานค่ายมวยใหญ่มวยดังเมืองอุดรประเภทโอ้โห สอสี่รักยกที่สาม ยกสุดท้าย มาถึงสุดท้ายครับ
แสบสนิทครับชนะแสบสนิทชนะ
รอบรวมคะแนนแล้วครับชูไปที่มุมน้ำเงิน
ซุปเปอร์ทีแสบสนิทชนะ
แสบสนิท